7-Eleven เร่งสร้างการเติบโตของธุรกิจค้าปลีกผ่านการเปิดสาขาใหม่อย่างต่อเนื่องครับล่าสุดที่เราทราบข่าวกันไปแล้วนะครับว่ามีการเปิดใหม่ที่สปป.ลาวอย่างเป็นทางการแล้วโดยให้บริการ 24 ชั่วโมงยกทัพสินค้ากว่า 5,000 รายการเจาะลูกค้าทุกกลุ่มครับ บริษัท CPO จำกัดมหาชนได้ประกาศแผนขยายธุรกิจในปี 2566 โดยจะเปิดสาขาร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องโดยในประเทศไทยจะเปิดสาขาใหม่อีกจำนวน 700 สาขา รวมถึงการเปิดสาขาในต่างประเทศที่กัมพูชาให้ครบ 100 สาขา พร้อมเปิดสาขาใหม่ในสปป.ลาวแล้วจำนวน 1 สาขา สำหรับสาขาในสปป.ลาวได้มีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเรียบร้อยไปแล้วนะครับโดยสาขาแรกอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์บริหารโดยบริษัท CPO ลาวจำกัดในกลุ่ม CPO กำหนดรูปแบบการให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมมีการนำเสนอสินค้ากว่า 5,000 SKU ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารพร้อมทานเจาะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายในทุกกลุ่มครับอีกทั้งมุ่งนำสินค้าที่มีเอกลักษณ์ที่มีเฉพาะที่ร้าน 7-Eleven เช่นสินค้ายอดนิยมอย่าง Slurpee สินค้าดื่มชงออคาเฟ่ต่างๆเนาะที่กำลังเป็นที่นิยมในประเทศและกลุ่มนักท่องเที่ยวครับ ทั้งนี้ CPO มีการประเมินภาพรวมตลาดสินค้ากำลังซื้อในสปป.ลาวว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับตั้งแต่ช่วงโควิดคลี่คลายโดยได้รับปัจจัยบวกจากทั้งการเปิดให้บริการรถไฟความเร็วสูงทำให้การคมนาคมขนส่งขยายตัวขึ้นรวมถึงมีแรงหนุนจากในปีต่อไปคือปี 2567 รัฐบาลลาวกำหนดให้เป็นปีท่องเที่ยวและตรงกับวาระที่สปป.ลาวดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนจะยิ่งส่งผลให้กับบรรยากาศภายในประเทศมีความคึกคักมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามครับสาขาแรกในนครหลวงเวียงจันทน์นี้ได้เปิดให้บริการไปแล้วเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2566 โดยมีท่านบุญเถิงดวงสวรรค์รองรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าสปป.ลาว นางสาวมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูตไทยณเวียงจันทน์ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดบริการ 7-Eleven สาขาแรกในสปป.ลาว อย่างไรก็ตามครับแผนธุรกิจของ CPO ที่ประกาศไว้อย่างเป็นทางการในปี 2566 จะใช้งบลงทุนตลอดปีนี้อยู่ที่ 12,000 ถึง 13,000 ล้านบาทแบ่งเป็นเปิดร้านสาขาใหม่ 3,800 ถึง 4,000 ล้านบาทการปรับปรุงร้านเดิม 2,900 ถึง 3,500 ล้านบาทโครงการใหม่ บริษัทย่อยและศูนย์กระจายสินค้า 4,000 ถึง 4,100 ล้านบาทและลงทุนด้านสินทรัพย์ถาวรและระบบสารสนเทศอีก 1,300 ถึง 1,400 ล้านบาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ